ที่นิยมนะคะในเกี่ยวกับคอร์สสร้างอาชีพก็คือเป็นคอร์สทำขนมต่างๆเมนูต่างๆนะคะ
อือฮึ อืมค่ะ อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดได้กี่ปีแล้วคะคุณบุตรกับคอร์ส
ตอนนี้ในส่วนของคอร์ส สร้างอาชีพนะคะก็จะเข้าสู่ปีที่4แล้วค่ะ
อือฮึ ปีที่4แล้วกับที่นี่นะคะว่างเว้นจากการสอนพิเศษก็มาตรงนี้กลุ่มอายุที่มาเรียนกับคุณบุตรอะค่ะอายุประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ แบ่งเป็นเกือบทุกวัยนะคะตั้งแต่วัยเด็ก
ค่ะ
อันนี้คือเสริมทักษะทั่วไปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็วัยทำงานที่ต้องการหารายได้เสริม
ค่ะ อืม
นะคะหลังจากเลิกงานนะคะเพราะว่าทุกเมนูอะค่ะเราเรียนแค่1วัน
อืม ค่ะทุกเมนู1วันเท่านั้นระยะเวลาก็ต้องไม่หลายชั่วโมง
ใช่ค่ะ ไม่หลายชั่วโมงค่ะ
ค่ะทำให้หลายๆคนได้มีอาชีพเสริมไปอะไรบ้างที่เป็นขนมมีขนมมีอาหารมีเครื่องดื่มมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นหมวดหมู่ของเรา
ใช่ค่ะก็จะเป็นพวกเบเกอรี่นะคะแล้วก็เป็นขนมพื้นฐานที่บุญเน้นขนมพื้นฐานเพราะว่าในสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะแล้วก็บางนักเรียนบางท่านนะคะไม่เคยมีพื้นฐานเลยเขามาเริ่มต้นที่นี่เขาก็สามารถนำไปสร้างอาชีพได้จริงๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ บางคนอาจจะมีอาชีพประจำทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะมีเบรกขนมทำขายอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะต้นทุนการเรียนอย่างเงี้ยค่ะอยากจะเรียนสักคอร์สหนึ่งเริ่มต้นเหมือนวันนี้ที่คุณบุตรจะแนะนำกับแป๊กก็คือเค้กแยมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรียกว่าเค้กโบราณหรือว่าเค้กแยมยังไงได้บ้างคะ
อันนี้เป็นที่บุตรตั้งชื่อเองคือเค้กแยม 2020
อ๋อทันสมัยเราไม่โบราณนะ
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีการตกแต่งที่นอกเหนือจาก
ค่ะ
เมื่อก่อนนะคะ
เมื่อก่อนนี้
ค่ะ
เมื่อก่อนเค้กแยมก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีครีมนิดหน่อยเท่านั้นนะคะวัตถุดิบของเราสำหรับคนที่อยากมาเรียนก็ราคาไม่ได้สูงมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะราคาไม่สูงนะคะเราจะใช้อุปกรณ์
ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือที่ราคาที่เราสามารถ เริ่มต้นได้
เริ่มต้นได้คือมาตัวเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาตัวเปล่าเลยค่ะ
มาตัวเปล่าได้เลยคุณบุตรมีอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ห้องสะอาดสะอ้านติดแอร์อย่างดีเลยนะคะเริ่มต้นวันนี้เรามีเค้กแยมนะคะถ้าอย่างนี้เราทำจำหน่ายอย่างนี้ต้นทุนเราได้ขายได้ยังไงราคาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ถ้าเกิดอย่างนี้นะคะเราส่วนมากขนมนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนเราจะไม่สูงมากนะคะเพราะว่านึกถึงว่าสมมติแป้งหนึ่งถุงเนี่ยเราสามารถทำได้หลายหลายชิ้นมากๆนะคะ
อืม ค่ะ อืม อื ม
แล้วก็การขายเราก็ขายที่ราคาเหมาะสมค่ะ
นะคะต้องบอกว่าเราจะไปตั้งหน้าร้านพอเหมาะสมที่ลูกค้าพื้นตลาดแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันแล้วก็สถานที่จำหน่ายด้วยนะคะวันนี้คุณบุตรจะให้เราลองดูการแต่งหน้าเค้กแยมแบบง่ายๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากลองเรียนเสริมตรงนี้ดูค่ะคุณบุตรลองทำให้เราดูสิคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ตอนนี้หลายๆคนก็จะกลัวเรื่องไขมันทรานอะไรอย่างนี้ทางนี้ใช้วัตถุดิบยังไงบ้างคะ
ใช่ วัตถุดิบของเรานะคะมั่นใจได้เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีไขมันทรานนะคะแล้วก็ ในการทำขนมเนี่ยบุตรจะเน้นเกี่ยวกับ
ค่ะ
วัตถุดิบมากๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรืออะไรเราจะใช้แบบแนวเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้แหละคนก็ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เด็กๆเองตอนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขนมเบเกอรี่ยังไงก็ไม่ขาดนะคะเพราะหลายๆคนก็จะชอบทานช่วงเบรกช่วงว่างอะไรแบบนี้นี่คุณจะทำให้เราดูอันนี้เริ่มต้นเป็นตัวไหนก่อนคะ
เป็นเราจะบีบดอกนะคะบีบดอกให้ครบทุกชิ้นก่อนนะคะ
ค่ะ อ๋อเริ่มต้นคือการบีบดอกก่อนนะคะนี่คุณผู้ชมดูสีน่าทานมาก
โดยบีบครีมใช่ค่ะ
สีอันนี้ก็เราเลือกสีชมพูเพราะว่ามันขึ้นกับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสีชมพูจะเป็นสีที่เด่นแล้วก็สวยงามนะคะ
เนื้อครีมของคุณบุตรเนี่ยมันนุ่มนวลมากเลยอ่ะบางครั้งเราเห็นมันจะเป็นแข็งๆแบบ
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นเพราะว่าครีมมันคุณภาพไม่ดีใช่ไหมคะ
คือมันอยู่ที่การผสมเนื้อเค้กนะคะจังหวะการตีแป้งอะไรเงี้ยค่ะ
สัดส่วนอะไรตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ วัตถุดิบสัดส่วนต่าง
เป็นคนที่มีใจรักทางด้านนี้จริงๆนะคะ
ๆใช่ค่ะ
พวกทำขนมพวกนี้มันทำให้เรามีสมาธิแล้วก็สร้างแบบจิตใจที่สงบได้อีกทางนึงด้วยนะคุณบุตรเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการที่แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
แถมมีรายได้เสริมด้วยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้พอเราบีบดอกเสร็จนะคะเราก็จะมา
ค่ะ
แต่งขอบเหมือนให้เขาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มันก็จะดูแบบโดดๆไปนะคะ
ดูอะไรเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะลากเส้นนิดนึงนะคะให้เขามีแบบ
อ๋อมีความหวานขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนบางท่านนะคะมาเรียน ก็เขาจะออกแบบเองก็ได้นะคะนี่บุ๊กก็จะให้ไกด์ไอเดียไปนะคะ
ค่ะ ค่ะแยมส้มเป็นแยมที่เข้ากับขนมประเภทนี้มากที่สุดไหมคะคุณบุตรคะ
สำหรับแยมส้มนะคะก็จะเข้ากับเนื้อเค้กที่เป็นเนื้อเค้กแบบนุ่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อมันก็จะเข้าได้มากที่สุดเลยนะคะ
ก็จะเข้าค่ะ
นี่สวยมากเลยเห็นไหมหวานหวาน
ค่ะ
ปกติเดี๋ยวนี้คนที่แต่งงานเนี่ยเขาก็จะใช้เค้กอย่างนี้ทำ